สบายดีทุกคนค้าพระเจ้าซื้อว่าทองดำทางซ่องทองดำแสงทองวันนี้เขาสีมานํำเสนอเลื่องส้นบทกกำในเมืองสิแตกต่างคะแนนได้ส้นใน,ในบทเป็นเขตที่ซอกลีกซอกลีกข้างไกลจากตัวเมืองส้นบรในเมื่อก้อนเป็นส้นบทที่อบอุ่นเนาะหลังจากที่เฮ็ดเวกแล้วแล้วแล้วเวกแล้วแล้ว,ลวให้ในายให้หน้า คือว่าเกี่ยวข้าวเลยแล้วคืออยู่ในบ้านในเฮือนไ่ได้ปลายใสอยู่ในเต็มเพื่อนพูคบหน้าพูดตากันกพคือสนบทในสมัยนี้สนบทสมัยนี้สีข้าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทําในตัวเมืองส้นลายคนในสมัยนี้วัยรุ่นสวนลายที่เข้าอกุกเห็นงานทําคือในสนบทในเมื่อก่อน แต่ยังดีสุนบทในสมัยนี้ยังได้ใช้โทรศัพท์มือถือแต่เห็นให้เด็กน้อยในสุนบทเษฎีถึงคนขคี้ขานลินแต่เกมบ่เอาวเวกเห็นงานทำคือเด็กน้อยในสมัยก่อนสุนบทสนบทแต่เก่าสีเขาเลี้ยงลูกในเมื่อก่อนเลี้ยงลูกด้วยศีลด้วยป่าแต่คนสมัยนี้สีเลี้ยงลูกด้วยเงินไปทำไปอรงเรียนงก็ได้เสียเงินก็คือ เมื่อก่อนกินข้าวอิ่มแล้วก็แล้วไปกับบริษัเสียเงินไปยังกับไ่ได้เอาเงินจ้างไปไปองเงเินกัแต่สมัยนี้แต่เฮียนก็ได้เสียและจากพันจากพันแต่ละมือในเมื่อก้อนเนาสาวนำเกี่ยวข้าวกับสิเปิดซอยกัน,น,กนเกี่ยวข้าวเอาแห้งมจักแห้งเบ่งปัดพนสมัยนี้คือกันและในเขตสนบดกันยังเสิได้เอาแห้ง เอาแห้งกันคือเข้าไปซอยแก้วเข้าอยู่ในส้นนบุตรก็มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่งเจกต่างากันในข้านอกแบบนี้ถ้าเฮาเบิงลกเลิกแล้วมีความคิดที่อยากไปอยู่อยากไปลอ่องเบิงคือสีสงบคิดสงบใจคนอยู่ในเมืองมีความสับสนวนไหวก็ย้ายออกมายู่ในสนบุตรก็มีในสมัยนี้ ในสนบทส่วนหลาชเซธให้หน้าเป็นรักเพราะว่าอาซีพนี้เป็นอาซีพที่ดีนอกจากนี้ก็บบมีเบียเคสงานทำแล้วมีแต่แบบนี้กานค้าขายก็ซื่มดำน้อยเนาะบได้ลายการกิน,กนข้าวห่วมกันสมัคีแบบครบหน้าคบตาก็มีความสุขแบบหนึ่งในสนบทแถวบ้านนอกแบบฮานี้เนาะสบายสะดวกสบายแบบหนึ่งหา ในโซนถบัเดี๋ยวนี้แถววันนอกเดี๋ยวนี้ก็บดได้ห้ามบถได้เบรกได้ห้ามปันัยดอกรถได้ใส่รถพาหนะเข้ามาซอยบุกขึ้นในเมือก่อนเมือก่อนก็นกนได้เบรกในหามแบบนี้แหละแต่สมัยนี้ก็สะดวกสบายขึ้นหลายตื้มใส่พาหนะเข้ามานำซอยหลายขนาดไปให้ไปหน้ากันยัางไปคนในเมื่อก่อนแต่สมัยนี้ได้ขี่รถนำสร้างกับน,นำสร้างที่โฮมกันอยู่ใน หบ้านหรือว่าแคมหน้าคำสร,ร้างไปเอาก็ได้ต่อคิวก็คือเดี๋ยวนี้ไอ้ท่ากันไปหลังจากเรื่องเพศียแล้วก็มาไปเอาน้ำตั้งน้ำซอยให้พัวให้ม่ก่อนออกมาแล้วก็คิดหอดบ้านเนาะสำหรับคนไก่จากบ้านแต่ในเมืองชตกต่างเข้าไปในเมืองมือส,สีเห็นความแ่างหลากหลายพวกคนต่างหน้าต่างตา หน้าแปลกไปเรื่อยพบสิ่งปแปลกๆปลไม่ๆหลายอลายแนวที่เข้ามาแต่สมัยนี้ที่รับสนวุ่นวายในตัวเมืองการหาเงินการแข่งขันทั้งด้านเงินกิจการสังคมพัฒนธรรมมีหลายแนวหลายทานที่เข้ามาแสกแซงมีทั้งผู้หายผู้ดีบางคนอยู่ในเมือง เพื่อนติดกันคนละภาคแพงกันยังบ่ฮู้จักกันทุกที่เขาย้ายมาอยู่ถ้าเขามาจะใสยุงนำแทเฮ็ตเวียกอย่างเดียวบวัวด้ฮู้จักกันเลยหลายแบบนี้แต่ส้นนบดกับสีดีเพือคําอยู่ในเมืองในเมืองก็ดีแบบนึงเพราะว่าสมัยนี้เป็นสมัยที่กำลังพัฒนาให้โตเมือง ในประเทศชาติเป็นให้ในตัวเมืองมีการค้ากันแข่งขันกันจำนวนหลายทีและในเมืองใหญ่อยู่ในเมืองมีการกีรักษ์งาแงะการปุ้นกันจี้กันฆ่ากันตลอดคือกับสนบ้สนระบดส้นระบดกันกันฆ่ากันอีกอย่างหนึ่งในเมืองเป็นศูนย์ร่วมคน ทั้งเป็นแห้งเต้าห้มคนที่มาจากสนวนทรวตหรือว่ามาจากต่างประเทศการอยู่ในเมืองก็เป็นการดีแบบหนึ่งุกคลิปนี้กับมุวสิอย่างหลายเนาะก็พากซองไปน,ำน้ำในเด้อซองทงน้มเส็นท่อเพชรซองไหมพักซองน,น้ำขอขอบใจที่เข้ามาชมจบคลิปคนที่เข้ามาชมเส็จจบคลิปเนี่ขอคน คนที่เข้ามาเบิ้งจนจบคลิปก็ขอให้พบสันทนดีๆเด้อ